ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ
กูชุบไม่ได้ไอ้เหี้ย
เราพบกับช่องน้องกาย channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม
กูไม่มีของ VIP ไอ้เหี้ย
Roblox นะครับ เรามาอยู่ใน map ตกปลากันนะครับวันนี้พี่ก็จะมาแจกรหัสนะครับในเวล 700นะ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย มานี่เลย มานี่เลยเหี้ยมานี่เลยมานี่เลย
ถ้าเผื่อเลเวลไม่ตันนะครับนะ
มานี่เลยมานี่เลย
ก็เป็น map นี้เลยนะครับ
ไอ้เหี้ย โอเคเพื่อนโอเคเพื่อนชุบแล้วเพื่อนชุบแล้วเพื่อน
ก็จริงๆพี่ขี้เกียจฟาร์มนะครับนะ เพราะว่ามันใช้เวลาการในการฟาร์มนานมาก
เอ้ยมึงใส่ฉับทำไมอะเพื่อน
นะครับก็เลยฟาร์มไม่ใช่แค่เลเวล700เท่านั้นนะครับ
เฮ้ยเพื่อนอย่าชุบเว้ยไม่ให้ชุบเว้ย
นะ ก็แบบนี้ก็มีคนเล่นเยอะพอสมควรนะครับ มีคนเล่นอยู่ประมาณ500 5,000 คนนะครับนะก็เยอะอยู่นะครับกับแบบนี้ โอเค เรามาดูของ ID นี้กันดีกว่า นะครับ
เอ้ย
ID นี้เป็น ID ที่พี่เพิ่งสมัครได้เมื่อวานนะครับ
เอ้าเหี้ย
นี่ของก็มันมานี่เลยนะครับนะ
ตาย
ก็ของก็มีอะไรไม่เยอะนะครับมีดาบนี่กับไอ้นี่นะครับนะ
ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
แล้วก็หมวกก็มีนี่กับไอ้นี่นะครับนะ
ไอ้โง่แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะโง่อย่างเงี้ย
มีหัวหมาด้วยนะครับไอ้ไข่หมานะ
ไอ้เหี้ยชุบที่โล่งๆไอ้เหี้ย
แล้วก็ผลปีศาจนะครับ ก็มีผลระดับสีแดง1ผลนะครับนะก็
ซุ่มทำโปรเจก
เดี๋ยวจะเอาออกให้ดูนะครับ
ต์ลับเพื่อน
นี่ เป็นผลนี้นะครับนะ
สูตรลับข้าราชการด้วยเพื่อน
ก็ผลนี้พี่กำลังใช้อยู่หรือเปล่า
ไอ้นี่มึงฟังนะมึงอย่าพูดด้วยมึงพูดว่า
น่าจะใช้อยู่นะครับ นี่นะครับ
สูตรลับข้าราชการด้วยเพื่อน
ใครได้ไปก็คุ้มนะครับว่ามีผลสีแดงอยู่1ผลด้วยนะครับนะ
โอเคไหมเพื่อน
แล้วก็
ไอ้หมวกกันน็อกนี่มันยังมีเหรอวะใครใส่บ้างเนี่ยไอ้เหี้ย
ของเสก อันนี้คือที่ ไป
ไม่รู้กูมีอยู่ 7 อันน่ะ
ซื้ออาคิเกาะนะครับ พี่มาฟาร์มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แค่เอาไปแลกอาคิ
โอ้ยเหี้ยโอ้
เอาไปซื้ออาคิเกาะนะครับ
ดีแล้วดีแล้ว
นะ ก็จะได้
เอาซีเพื่อน
อาคิมาเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอาคิดีนะ
กูต้องใส่เพื่อนร้อยหนึ่งนะเพื่อน
ตาก็มีประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปฟาร์มตาก่อนนะ
เอาใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าอาคิเกาะมันขายที่อยู่เท่าไหร่นะครับนะ ผลปีศาจนี่นะครับ
ตีไว้ตีมาลอยตีมาลอยเพื่อนตีมาลอย
คล้ายๆผลสายฟ้า ใช่ไหมคล้ายๆผลสายฟ้าใช่ไหม
ตีมาลอยเพื่อนตีมาลอย
คล้ายๆ แล้วก็ดาบ
ตีกันให้ตายนะเพื่อน ตี IC แล้วอย่าลืมตี OC นะเพื่อน
ส่วนมากพี่ก็จะอัพแค่สายผลนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้อัพสายดาบนะ
ตี IC แล้วอย่าลืมตี OC นะเพื่อน
อาจจะอัพสายดาบด้วยนะครับนะ เพราะว่าอัพสายผลไปก่อนนะครับ
เอ้ย CMD เหรอ
เพชรก็มีประมาณ 1,328 นะครับ
อะไรไอหัวเขียวไอเหี้ย
มีตังอยู่ 1 อิมนะครับ
ไอหัวมอสไอสัตว์
นะ โอเค ก็
ไอหัวมอสไอเหี้ย
ถ้าใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะทิ้ง
ไอหัวมอส
รหัส ข้างบนกับข้างล่างไว้ในข้างล่างคลิปเลยนะครับ
ไอหัวมอสไอเหี้ยคนตาไหลเหี้ยไอหัวมอสไอสัตว์
โอเค งั้น ผมก็ขอลาปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ถ่ายคลิปต่อไปนั่นเองงั้นผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
เออไอหัวมอสอ่ะพอดีเลย
บ๊ายบาย